สวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำตู้ Consumer Unit สำหรับเครื่องชาร์จรถยนต์ไฟฟ้า EV 1 เฟสขนาดเครื่องชาร์จไม่เกิน 7.4 กิโลวัตต์แบรนด์ ABB ให้กับเพื่อนๆครับ ตู้ Consumer Unit สำหรับเครื่องชาร์จรถยนต์ไฟฟ้า EV 1 เฟสแบรนด์ ABB ในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นตู้ consumer ที่สามารถรองรับการเดินสายสำหรับการชาร์จได้ 3 รูปแบบครับ คือรองรับการเดินสายสำหรับเครื่องชาร์จ EV 1 เฟสขนาดเครื่องชาร์จไม่เกิน 7.4 กิโลวัตต์รองรับการเดินสายสำหรับ Power Plug และรองรับการเดินสายสำหรับต้อนรับกราวคู่ได้ครับโดยในการชาร์จนะครับเพื่อนๆจะเลือกวิธีการชาร์จได้เพียงวิธีเดียวครับ โดยวงจรย่อยทั้งหมดนะครับก็จะถูกป้องกันด้วยเบรกเกอร์กันไฟรั่ว Type B ขนาด 40 แอมป์ครับ ภายในตู้นะครับก็จะประกอบไปด้วย main breaker 2 pole 40 แอมป์ trip Type C 10 KA จำนวน 1 ตัวครับที่มีไว้เพื่อตัดวงจรเมื่อเกิดไฟฟ้าลัดวงจรและตัดวงจรเมื่อเกิดการใช้กระแสไฟฟ้าเกินครับซึ่งได้รับรองมาตรฐาน IEC 60898-1 ครับ อุปกรณ์ตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นเบรกเกอร์กันไฟรั่วชนิด RCCB 2 pole 40 แอมป์ Type B ที่มีค่าพิกัด I delta N 30 มิลลิแอมป์จำนวน 1 ตัวครับ มีไว้เพื่อตัดวงจรเมื่อเกิดกระแสไฟฟ้ารั่วนะครับโดยรับรองมาตรฐาน IEC 61008 และมาตรฐานมอก 2425-2560 ครับ อุปกรณ์ตัวต่อไปก็จะเป็นเบรกเกอร์ลูกย่อย Type C 1 pole 40 แอมป์ trip 6 KA สำหรับวงจร EV Charger ครับ เบรกเกอร์ลูกย่อย Type C 1 pole 32 แอมป์ trip 6 KA สำหรับวงจร Power Plug และเบรกเกอร์ลูกย่อย Type C 1 pole 16 แอมป์ trip 6 KA สำหรับวงจรต้อนรับกราวคู่ครับ เมื่อขันน็อตและเปิดฝาตู้ออกมานะครับภายในตู้ก็จะประกอบไปด้วยรางดินหรือรางปีกนกมีไว้สำหรับใช้ติดตั้งเบรกเกอร์ครับ และที่ด้านบนของตู้นะครับก็จะเป็น neutral bar และ ground bar ครับ Neutral bar และ ground bar นะครับก็จะมีจำนวนหลายช่องสำหรับใส่สาย neutral และสาย ground ได้เพียงพอต่อการใช้งานครับ การติดตั้งเบรกเกอร์เข้ากับรางดินนะครับก็ติดตั้งง่ายมากๆครับเพียงแค่เกี่ยวเบรกเกอร์เข้ากับขอบรางด้านบนและกดตัวเบรกเกอร์ลงเล็กน้อยตัวล็อกของเบรกเกอร์นะครับก็จะยึดติดกับตัวรางแล้วครับ โดยเราจะติดตั้ง main breaker นะครับเป็นอุปกรณ์ตัวแรกครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นเบรกเกอร์กันไฟรั่ว Type B ครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นเบรกเกอร์ลูกย่อย 40 แอมป์ 32 แอมป์ และ 16 แอมป์ตามลำดับครับ ในการติดตั้งสายเมนนะครับเราจะให้สายเมนเข้าที่ขั้วด้านล่างของเมนเบรกเกอร์ครับ ที่ขั้ว L ทางด้านไฟออกของเมนเบรกเกอร์นะครับเราก็จะใช้ busbar เชื่อมต่อมายังขั้ว L ด้านไฟเข้าของ RCCB ครับ และที่ขั้ว N ด้านไฟออกของเมนเบรกเกอร์นะครับเราก็จะใช้ busbar เชื่อมต่อมายังขั้ว N ด้านไฟเข้าของ RCCB ครับ โดย busbar ที่ใช้นะครับก็จะมีลักษณะที่เยื้องกันครับ ต่อไปที่ขั้ว L ทางด้านไฟออกของเบรกเกอร์ RCCB นะครับเราก็จะติดตั้ง busbar ที่ตัดเว้นช่องว่างตรงขั้ว N ของเบรกเกอร์ RCCB ไว้เพื่อเชื่อมต่อไปยังขั้ว L ทางด้านไฟเข้าของเบรกเกอร์ลูกย่อยทุกตัวครับ ที่ขั้ว N ทางด้านไฟออกของเบรกเกอร์ RCCB นะครับเราก็จะเดินสาย neutral ออกไปยัง neutral bar ครับ ส่วนการเดินสายลายวงจรย่อยออกไปใช้งานนะครับเราก็จะต่อสายออกจากเบรกเกอร์ลูกย่อยครับ ส่วนสาย neutral นะครับก็จะเดินสายจาก neutral bar และสาย ground นะครับก็จะเดินสายจาก ground bar ออกไปใช้งานครับ รูปแบบการต่อลงดินนะครับแนะนำระบบ TT ตามที่การไฟฟ้ากำหนดไว้ครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจต้องการสั่งซื้อตู้ Consumer Unit สำหรับเครื่องชาร์จรถยนต์ไฟฟ้า EV 1 เฟส ขนาดเครื่องชาร์จไม่เกิน 7.4 กิโลวัตต์แบรนด์ ABB เพื่อนๆก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ช่องทาง LINE @thekopengineer หรือที่เบอร์โทรศัพท์ 064-424-1422 ได้ครับ